ผมเห็นด้วยนะครับเรื่องการเลื่อนเปิดเทอมเนี่ยเพราะว่า สถานการณ์โควิดมัน-19นะมันค่อนข้างเสี่ยงนะครับแล้วก็เด็กเป็นกลุ่ม ใหญ่แล้วก็มีลักษณะของการอยู่ใกล้ชิดกันมากเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ของรัฐนะ ในการที่จะดูแล ปกป้องเรื่องสิทธิของเด็กในการ คุ้มครอง นะครับการดูแลใจใส่นะครับแล้วก็ให้อยู่รอดได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามีความจำเป็นต้องเลื่อนครับ ผมไม่ค่อนข้างไม่เห็นด้วยนะครับกับการเรียนแล้วไม่มีปิดเทอมเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเด็กไม่ใช่หุ่นยนต์ เด็กก็มีชีวิตจิตใจการเรียนตลอด ในให้ครบ200วันโดยไม่มีเบรก โดยไม่มีการหยุด คั่นระหว่างเทอมนะครับผมคิดว่าเด็ก น่าจะเป็น มนุษย์ชีวิตเล็กๆนะครับที่ต้องการพักผ่อน ต้องการ พื้นที่ที่ได้เล่นสนุกสนานนะครับแล้วก็ได้ทำกิจกรรมที่ตัวเองสนใจนะครับเพราะฉะนั้นการยัดเยียด แล้วการให้เรียนต่อเนื่องเนี่ยเป็นการทำร้ายเด็กทางอ้อมนะครับ ผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องการ ไม่มีการปิดเทอมระหว่าง2เทอมนี้ มันแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งนะแต่ผมคิดว่ามันจะเป็นตัวเพิ่มปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำมากขึ้นนะ ผมคิดว่ากระทรวงศึกษายังมีวิธีการแก้ไขปัญหาในคิดไปกรอบระบบเดิมๆเนี่ยคือต้องเรียน200วันต้องเรียนเนื้อหาต้องเรียนจากระบบออนไลน์ที่มาจากกระทรวงเนี่ย ซึ่งในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มันต้องมีหลักคิดเรื่องการคิดแตกต่างคิดนอกกรอบและหานวัตกรรมที่เหมาะสมกับสถานการณ์และปัญหาที่มีอยู่ อย่างเช่นเนี้ยนะครับคุณเรียนด้วยระบบออนไลน์เรียนด้วยระบบซูมหรือระบบอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่ง ถูกไหมครับ อันที่สองเราก็อาจจะต้องเรียนโดยเรียกว่า โฮมสกูลหรือว่าโรงเรียนแบบบ้านนะบ้านโรงเรียนเนี่ยหรือเรียนแบบศูนย์การเรียนที่เป็นกลุ่มเล็กๆถูกไหมครับพ่อแม่ผู้ปกครองก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นครูเนี่ยอาจจะต้องมีครูสามเส้าอย่างเงี้ยครูโรงเรียนก็มีหน้าที่ไปเยี่ยมเด็ก นะครับเอาชีทไปแจกหรือเอาใบงานไปให้ นะครับ ครูชุมชนอย่างเงี้ยนะครับและอันที่สามเนี่ยก็คือการเรียนรู้ซึ่งใช้ชุมชนเป็นฐานเนี่ย ผู้คนตกงานเด็กเยาวชน กลุ่มเสี่ยงหรือเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้เขาก็จะได้มีโอกาส ได้ลงมือปฏิบัติได้เรียนกับปราชญ์กับผู้บรรยายและการใช้ชุมชนเป็นฐานเนี่ยทุนทางสังคมก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ดีและมีโอกาสในการที่เราจะฝึกลูกหลานเราให้มี soft skill ให้มีทักษะชีวิตให้มีสมรรถนะที่เราคาดหวังเนี่ยนะครับการซื้อแท็บเล็ต น่าเป็นห่วงในเรื่องของ ความโปร่งใส ในเรื่องของ เรื่องที่เรา เคยเจอประสบการณ์หรือประวัติศาสตร์ที่ไม่ดีมาแล้ว นะครับแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีเองก็ยัง ให้ข้อคิดและข้อห่วงว่าต้องทำให้ดีอย่าให้มันเกิด เรื่องหรือมีเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสม เหมือนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องการซื้อแท็บเล็ตเป็นวิธีการหนึ่งแต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่าการซื้อและแจกแท็บเล็ตน่าจะเป็นวิธีการสุดท้ายของทางเลือกและทางออก ในปัจจุบันที่มีสถานการณ์เรื่องโควิดครับ